Bitcoin ร่วงหลุดแสน มูลค่าตกลงต่ำกว่า 90,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่เหตุผลที่ซ่อนอยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีนั้นอะไร มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตลาดคริปโตที่เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นตลาดที่มีความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนตลาดคริปโตเคอร์เรนซีสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อ Bitcoin มูลค่าร่วงลงต่ำกว่า 90,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการลดลงต่อเนื่องในช่วงเดือนที่ผ่านมาจากมูลค่าสูงสุด ที่เคยทำไว้ที่ 126,198 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีนี้ และร่วงหลุดลงไปต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน การลดลงต่อเนื่องของมูลค่า Bitcoin ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็เคยมีการร่วงหลุดลงไปแต่จุดต่ำสุดที่ 74,400 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเกิดจากการประกาศแผนเก็บภาษีการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ทำให้ตลาดการเงินทั่วโลกปั่นป่วน แต่วันนี้ 19 พฤศจิกายน 2025 ตามเวลาประเทศไทย ราคา Bitcoin ก็กลับขึ้นมาสู่ระดับ 92,000 ดอลลาร์สหรัฐตามข้อมูลจาก CoinMarketCap ซึ่งเป็นเว็บไซต์ติดตามข้อมูลตลาดคริปโตเคอเรนซี เหตุผลที่ทำให้ Bitcoin ร่วงหลุดแสนนั้นมีหลายอย่างทั้งการปรับตัวลงของนโยบายดอกเบี้ยสหรัฐ และความกังวลเกี่ยวกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงที่มีมูลค่าสูงเกินจริง ทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลและไม่อยากเสี่ยง นักลงทุนยังคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด อาจไม่ลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคม ซึ่งทำให้ความเป็นไปได้ลดลงต่ำกว่า 50% ทำให้นักลงทุนเลือกขาย Bitcoin เพื่อป้องกันความเสี่ยง อีกหนึ่งเหตุผลคือการเทขายจากฝั่ง ETF ทำให้เงินไหลออกจากตลาดคริปโตและบีบให้กองทุนคริปโตต้องขายสินทรัพย์เพื่อปรับพอร์ตทำให้มูลค่า Bitcoin ลดลง เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้มีเงินไหลออกจาก 12 กองทุน ETF Bitcoin แบบ spot มากกว่า 2,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อนที่เป็นแรงซื้อหลัก ตลาดคริปโตโดยรวมยังไม่ฟื้นหลังจากการร่วงหนักในช่วงตุลาคม ที่มีการล้างพอร์ตมากกว่า 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้มูลค่าตลาดหายไปกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายย่อยที่เคยชอบช้อนตอนแดงก็เริ่มหายหน้าในกลุ่มเหรียญ Altcoins ฝั่งตลาดออปชั่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อนักเทรดหันมาซื้อประกันขาลงหนักขึ้น ซึ่งบ่งบอกว่ายังมีคนคาดหวังว่า Bitcoin อาจยังลงต่อได้ การอ่อนตัวลงของ Bitcoin ยังเกิดขึ้นควบคู่กับกระแสเทขายหุ้น เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ AI ทำให้ดัชนีหุ้นเทคโนโลยี NASDAQ 100 ก็อ่อนตัวลง 4.5% ในเดือนนี้ มีนักวิเคราะห์บางรายชี้ว่าการร่วงหลุดของ Bitcoin นี้เป็นการล้างเลเวอเรจเพื่อรันรอบใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ตลาดสลัดคนที่กู้เงินมาเทรดออกไปจากระบบเพื่อลดความเสี่ยง จากการถูกบังคับขาย และพร้อมสำหรับการขึ้นรอบใหม่ วิลเลียมโช CEO ของ Botanix Labs กล่าวว่า การที่ Bitcoin หลุด 90,000 ชั่วคราวไม่ได้เปลี่ยนภาพใหญ่ของตลาดเลย ทุกวัฏจักรของ Bitcoin จะมีการร่วง 20-30% เพื่อล้างเลเวอเรจออกไปและประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าช่วงแบบนี้แหละคือฐานสำคัญสำหรับรอบขาขึ้นครั้งถัดไป เมื่อเราเห็นว่า Bitcoin ร่วงหลุดแสนแต่ก็มีคนคาดหวังว่าจะขึ้นรอบใหม่ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดคริปโตและ Bitcoin ในปัจจุบัน มาพูดคุยกันในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่าง